รีวิวห้องอาหารโรงแรมอรสานะคะ ที่แม่สายเชียงรายค่ะ เขาให้เราสั่งเป็นชุดๆนะคะ อันนี้breakfast นี่นะคะ ไข่กระทะข้าวต้ม แล้วก็มีขนมปังปิ้ง มีกล้วยคอนเฟกนมซีเรียลนะคะ มีน้ำดื่ม แม่สายนะคะ เมนูสลัดบาร์ค่ะ ผักก็สดนะคะ กล้วยค่ะ อาหารเช้าที่โรงแรมอรสาค่ะ ที่แม่สายเขาก็จะมีกล้วยให้ด้วยนะคะขนมปังแยมเนยกาแฟค่ะ มีข้าวต้มนะคะ ชุดอาหารเช้าค่ะ ไข่กระทะค่ะ ปลาทอดเหรอคะ มีแคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะคะข้าวเหนียวด้วยห่อมาแบบสวยงามมากเลยนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวเหมือนข้าวเหนียว เหมือนขนมแต่ว่าเป็นสีเขียวอะค่ะ กินกับน้ำพริกหนุ่มแคบหมูแล้วก็ปลาทอดเขามัดมานะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เป็นมื้อเช้านะคะ มีนมสดแล้วก็มีกาแฟค่ะ อรสาโฮเทลนะด่านนะคะ ต้องข้ามถนนให้ดีอ๋อเป็นด่านฮักแม่สายค่ะ Welcome เชียงราย Wonderful แม่สายค่ะ